สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางจับกุมผู้ต้องหาสองรายอายุ สามสิบเอ็ด ปีและ ยี่สิบแปด ปีในฐานความผิดร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่น จากการสืบสวนพบว่ากลุ่มผู้ต้องหาแต่งกายเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจวิดีโอคอลข่มขู่ผู้เสียหายอ้างว่าเกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงินและยาเสพติดพร้อมส่งเอกสารปลอมเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือก่อนหลอกให้โอนเงินเข้าบัญชีเพื่อตรวจสอบความบริสุทธิ์โดยพบผู้เสียหายในลักษณะเดียวกันถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม ราย เจ้าหน้าที่ได้จับกุมได้เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บ้านพักในอำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว ผู้ต้องหารับสารภาพว่าทำหน้าที่เป็นสายหนึ่งติดต่อเหยื่อผ่านระบบซิมบ็อกโดยพูดตามสคริปต์ที่ได้รับจ้างจากนายจ้างชาวจีน ส่วนผู้ต้องหาอีกรายจับกุมได้ในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บ้านพักในอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ให้การว่าทำหน้าที่แต่งกายเป็นตำรวจวิดีโอคอลหลอกเหยื่อ รวมถึงบุคคลที่มีชื่อเสียงโดยจะได้รับส่วนแบ่งจากเงินที่หลอกลวงมาได้ ทั้งนี้ตำรวจสอบสวนกลางขอเตือนประชาชนว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไม่ติดต่อทางไลน์หรือวิดีโอคอลเพื่อสอบปากคำไม่ให้โอนเงินเพื่อตรวจสอบความบริสุทธิ์และไม่ส่งเอกสารทางราชการผ่านทางไลน์หากพบการหลอกลวงให้บันทึกภาพหลักฐานแจ้งผ่าน Facebook ตำรวจสอบสวนกลาง
โทษครับ
เปิดก่อนเปิดก่อน อ่ะ insert ก่อน insert ก่อน
แต่รูปรูปเราคลิปเราก็ออกตอนที่เราตลอดใช่ไหม ก็คือเหมือนกับไป อ่าเป็นแอดมินคอยตอบคอยชวนขึ้น